ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าซึ่งเป็นสสพะเยาแล้วก็เป็นเลขาธิการพรรคขู่ว่าจะมีการนำสสในสังกัดกว่า 21 คนลาออกจากพรรคพลังประชารัฐพร้อมกับมีการต่อรองในส่วนของตำแหน่งรองรัฐบาลจากกรณีที่คณะกรรมการบริหารพรรคและสสจึงมีมติการประชุมที่ตึงเครียดกว่า 3 ชั่วโมงผลปรากฏว่ามีมติครับ 78 เสียงให้ขับร้อยเอกธรรมนัสพร้อมกับสสกว่า 21 คนออกจากการเป็นสมาชิกของพรรคในข้อหาสร้างความขัดแย้งภายในพรรคโดยจะต้องหาพรรคใหม่ภายใน 30 วันและล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทางด้านของนายไพบูลย์ครับนิติตะวันซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อและเป็นรองหัวหน้าพรรคเนี่ยได้มีการออกมาแถลงถึงปัญหาที่เกิดขึ้นภายในพรรคพลังประชารัฐหลังมีมติขับ 21 สสพ้นพรรคว่าการประชุมเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีสมาชิกพรรคนำโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการของพรรคมีการเสนอต่อหัวหน้าพรรคเรียกร้องให้มีการปรับโครงสร้างของพรรคครั้งใหญ่ซึ่งท่านหัวหน้าเนี่ยเห็นว่าข้อเรียกร้องดังกล่าวเนี่ยสร้างปัญหาและเกรงว่าจะเกิดความขัดแย้งครั้งใหญ่จึงมีมติเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคทั้งนี้ครับข้อเรียกร้องดังกล่าวทางด้านของคณะบริหารของพรรคเห็นว่าพรรคไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากจะเป็นความเสียหายทั้งระบบฉะนั้นเพื่อเป็นการรักษาหลักการในเรื่องของความมีเสถียรภาพและความเป็นเอกภาพทางคณะกรรมการบริหารของพรรคเนี่ยจึงยืนยันครับว่าจะไม่รับข้อเสนอดังกล่าวพรรคเห็นว่าข้อเสนอนี้เป็นเหตุที่ร้ายแรงคณะกรรมการบริหารพรรคจึงเห็นว่าเข้าข่ายข้อบังคับข้อที่ 54 วรรค 5 มีเหตุร้ายแรงจึงมีมติขับร้อยเอกธรรมนัสและสสกลุ่มดังกล่าวทั้งหมดมี 63 เสียงจากผู้เข้าร่วมการประชุมมีคณะบริหารพรรคและสมาชิกจำนวนกว่า 78 คนยืนยันครับว่ากรณีดังกล่าวเป็นเรื่องที่ร้ายแรงที่พรรครับไม่ได้จึงต้องรักษาความเป็นเอกภาพของพรรคพร้อมทั้งยืนยันว่าร้อยเอกธรรมนัสไม่ได้มีการต่อรองว่าจะยุบสภาหรือพูดถึงทางด้านของท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแต่อย่างใดส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวลือว่าร้อยเอกธรรมนัสจะย้ายไปอยู่สังกัดใหม่โดยมีพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาเป็นประธานยุทธศาสตร์กรรมการยุทธศาสตร์พรรคเป็นหัวหน้าพรรคยืนยันว่าขณะนี้เนี่ยทางด้านของพลเอกวิทย์ยังเป็นสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐอยู่คุณผู้ชมก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเพราะว่ากำหนดขอบเขตเวลาอยู่ภายในระยะเวลา 30 วันเท่านั้น